ก่อนค่ะ MITSUBISHI PAJERO Sport GT Premium ค่ะปี 2019 2,400 cc ตัวรถเกียร์ออโต้ค่ะ
73 ข้ามเข้ามาประมูลก่อนนะ 73 ข้ามเข้ามาก่อนเลยปาเจโร่สปอร์ต 2.4 GT Premium เกียร์ออโต้มีค่าขนย้าย 4,815 บาท รายการไม่ได้มีระบุแจ้งกดส่งขออนุญาตแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมนะ มีค่าขนย้าย 4,815 บาทนะ ค่าขนย้าย 4,815 บาทคันนี้ราคาเปิดประมูลในราคา 700,000 บาท
รับได้เป็นราคาได้
700,000 ค่ะได้ตัว GT Premium
รับไปเลยไหมคะ
หนึ่งท่านไหม
มีไหม
รับได้เปิดมา
นารารับได้เป็นราคาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ 700,000 บาท
เปิดราคาเลยค่ะคุณลูกค้ามีไหมคะ
ออนไลน์มีไหมคะ 700,000 ค่ะ
รับได้เป็นราคาเลย
สีดำยอดนิยมรถ 19.19 นะ GT Premium
รับได้เป็นราคาได้
รับไหมคะ
รับไปเลยไหมคะคุณลูกค้า
มีอะไรไหม 700,000 บาท
มีไหมเปิดราคาเลยค่ะ
มีไหมคะ หน้าร้านออนไลน์รับไหมคะ 700,000 หน้าร้านชมก่อนค่ะออนไลน์มีไหม
ได้ไหมคะ
รับได้เปิดได้ถ้าไม่ได้ฝากราคาได้
ฝากราคาได้
ลูกค้าไม่รับไปหรอคะ 700,000 บาท
ได้ไหมคะ
ได้อยู่นะได้ตัว GT Premium นะคันนี้เกียร์ออโต้ด้วยรับเปิดยืนยันราคาเลย
ใช่แล้วค่ะคุณลูกค้าเลขไมล์ก็ใช้งานมาเพียงหลักหมื่นค่ะ 82,744 กิโลค่ะ
มาเลยค่ะ
ซื้อได้ซื้อเลย
700,000 บาท
ณร้านยกมือชูป้ายเลยค่ะคุณลูกค้ารับไปเลยไหม
ออนไลน์มีไหมคะ 700,000 ราคานี้ค่ะ
มีไหมคะ 700,000 บาท
700,000 ไม่รับหรอ
รับไหมคะ
ลูกค้าได้อยู่นะ
รับไหมคะคุณลูกค้า
รับได้เปิดได้
คุณลูกค้าฝากราคามาที่ 640,000 บาท
ขอบคุณค่ะ มีค่าขนย้าย 4,815 บาทเพิ่มขึ้นมา รายการไม่ได้มีระบุแจ้งขออนุญาตประกาศเพิ่มเติมนะคะ ค่าขนย้าย 4,815 บาทไม่ค่าเช็คต้นและค่าใช้จ่ายอื่นค่ะ
หน้าร้านเสนอราคามาที่ 650,000 บาทค่ะ
65 ขอบคุณค่ะ ลูกค้า 69 ได้ไหม
รับไหมคะ
69 ช่วยสุดๆเลยได้เท่านี้ล่ะ 69
ขยับราคาอีกสักนิดสักหน่อยค่ะคุณลูกค้า
69 เดี๋ยวนำส่งให้เลย 69 69 ช่วยแล้วนะลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ รับไปเลยไหม เปิดราคาเลยค่ะ
อะไรมีไหมน่ารักรับไหม 690,000 มาเลยค่ะ
มีไหมคะหน้าร้าน
690,000 ราคานี้ถ้าได้ยืนยันราคาได
ยืนยันราคาได้
้ คิดก่อนมิสกรรมเจ้าของก่อนนะ 690,000 ออนไลน์เข้ามาแล้วบิดราคาได้นะบิดราคาไม่ได้แจ้งได้
ใช่แล้วค่ะคุณลูกค้ารับไปเลยไหมคะ
3059230337 รับไหม
บิดราคาเลยค่ะคุณลูกค้าออนไลน์
มีอะไรไหมคะ
จังหวะดีๆและราคาเปิดไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ 690,000 30705 เข้ามาใหม่ค่ะบิดราคาได้ไหม 690,000 GT Premium เกียร์ออโต้ตัวรถสีดำนะลูกค้าได้เท่านี้ค่ะ 690,000 รับได้เปิดราคาได้
รับไปเลยไหมคะ รับไปเลยไหม ใช่แล้วค่ะรับไปเลยไหมคะ เปิดราคาเลยค่ะ
ได้เกรด C2 ตัวรถสีดำใช้งานมา 80,000 กว่ากิโล
รับไปเลยไหมคะ
ฝากไว้ 65 รับแล้วขอบคุณค่ะ สุดแล้วหมดแล้ว 69 ได้เท่านี้ล่ะ 69 ออนไลน์มีไหม69
มีไหมคะคุณลูกค้า
690,000 บาทยังไม่รับต้องผ่านก่อนนะวันนี้ได้ 65 สูงสุดสุดท้ายและท้ายสุดเลย
ใช่แล้วค่ะ
ได้เท่านี้ค่ะลูกค้าขาขนส่งช่วยสุดแล้วนะคะไม่ต่ำกว่านี้แล้ว 69 นี่ขอไว้ก่อน รับไหม 690,000 690,000 บาท 690,000 บาทถ้าไม่รับ 1,100 68 มาแล้วลูกค้าจ๋า69
1,100
อีก10,000อย่าต่อเลยนะจ๊ะไม่มีช่วยเลยจริงๆจ้า
ใช่แล้วค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะ69ราคามาแล้วมีท่านได้คำมากกว่าเชิญค่ะ690,000
ออนไลน์
บาทนครไลน์ราคามาแล้วมีมากกว่าเชิญค่ะ690,000 บาทนครไลน์สู้ได้ตามหน้าได้มากกว่าเชิญค่ะระหว่างนี้โฆษกกำลังนำราคาส่งต่อกรรมการอยู่นะคะขออนุญาตรอสักครู่หนึ่งค่ะผู้ประมูลที่เข้ามาทั้งหมด6รายค่ะสามารถแข่งขันราคาได้นะบิดละ 2,000 บาทสามารถแข่งขันได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตรอราคาสักครู่เดียวนะคะระหว่างนี้ผู้ประมูลที่อยู่ในระบบ6รายสามารถแข่งขันราคาได้690,000ค่ะ690,000 บาทราคาตอนนี้สู้ได้ตามหน้าได้มากกว่าเชิญค่ะ690,000 บาทราคานี้จะขายค่ะ690,000 บาท690,000 690,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
690,000นับสอง
นับสอง
690,000 บาทค่ะราคา2,000ราคาเป็นค่ะ4,000 690,000 4,000 6,000 696,000 บาท696 98 698เลข7ต้องมาแล้วล่ะขอบคุณค่ะ700,000 บาท2,000ราคาเป็นค่ะ702,000 บาท702,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
702,000นับสอง
นับสอง
702,000 บาทค่ะราคาออนไลน์4,000 704,000 6,000 706,000 706,000 บาท706,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
706,000นับสอง
นับสอง
708,000 บาท708,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
708,000นับสอง
นับสอง
708,000 บาท10,000ราคาเป็นค่ะ710,000 710,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
710,000 นับสอง
นับสอง
710,000 บาทค่ะราคาออนไลน์ที่ลูกค้าหมายเลข30582สู้ต่อไปต่อราคาได้มีมากกว่าเชิญค่ะ710,000 บาทราคานี้ที่ออนไลน์ 712,000 712,000นับหนึ่ง
ออนไลน์ นับหนึ่ง
714,000 714,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
716,000 716,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
716,000นับสอง
นับสอง
716,000 บาทออนไลน์หมายเลข30592ค่ะสู้ต่อไปต่อราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะ718เก็บราคา718,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
718,000นับสอง
นับสอง
718,000ออนไลน์20 720,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
720,000นับสอง
นับสอง
722,000 722,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
722,000 นับสอง
นับสอง
722,000 บาทออนไลน์หมายเลข30582ค่ะสู้ต่อไปต่อราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะ722,000 บาทราคานี้ที่ออนไลน์722,000 บาทนับ3ขายค่ะ
ตลอดขายที่ราคา 722,000 บาทที่ออนไลน์ป้ายหมายเลข 30582 30582 ประมูลได้ไป 722,000 บาท ขอบคุณ